ทาไข่ทาไข่ข้าวจี่จุ่มไข่ดอกเนี่ย
ไม่เอาไม่เล่นกินก่อนเดี๋ยวมันอ้วก ไม่เอาไม่เล่น มื้อนี้สุจิไปล้างแผลบ่เนี่ย
จุ่มจุ่มจุ่ม
ไป
ไปตัว
ล้างทุกวัน
จนว่าฮอดมันเบิ่งหาดพุ่นน่ะ
เขาไปเบิ่งแผลเขาบ่ทันได้นัดมื้อตัดไหม
อ่ะ
ไม่เอา
เห็นไหมนะ เดี๋ยวกะจี้ข้าวจี่ ฮะ ใส่แต่เตาถ่านล่ะอยู่บ้านเตาแก๊สก็ใส่แหน่ แต่ว่าส่วนหลักเป็นเตาถ่านเนาะ จุไฟเข้าไปจักหน่อย โอ้ไฟก็แรงอยู่ เอออย่าว่าน้องเถอะ
<laughs>
ฮะ
สวยจัง
นี่เบิ่งเอาขึ้นมาให้ดู ผัดขะแหนงกะหล่ำ จี่ข้าวจี่กินข้าวตัวบัดนี้เห็นไหม
น้ำปลา
ปลาใส่ซอสอันนั้นนะจักหน่อยนะ
ไม่ดีเลย เดี๋ยวพ่อกำลังทอดอยู่นะคะ
ใส่ผงนัวลงไปหน่อยหนึ่ง
ไก่ทอดอยู่ข้างบนค่ะ
เอา ทากินก่อน
ยุบแล้วเห็นไหม
กินข้าวกันกินข้าวกันยังกว่า ไก่ทอด ผัดอัน เนี่ยมีขะแหนงกะหล่ำ แล้วก็จะมีข้าวจี่เดี๋ยวข้าวจี่กำลังเฮ็ด เธอเก็บมีดขึ้นได้ถ้ามันติดนี่ เฮ็ดข้าวจี่ข้าวจี่ ข้าวจี่ทาไข่แซ่บๆข้าวจี่ทาไข่แซ่บๆ ฮะ เด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเช้าเด้อ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวหอมๆข้าวเหนียวไหม ข้าวเหนียวเม็ดป้อมจากเกล้า ข้าวหอมหอมหอม กินมันหอมครับ
ดีเออขยะ
มามาพอจะป้อนได้เร็ว กีฬานะ กีฬากินไก่ตัว
ข้าวเหนียวดีแล้ว
ไก่ทอด อ้ำ กินเองตัว เดี๋ยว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  ข้างนอกป่ะ
เอาหนัง
ต้องกินแต่หนังมันเหรอ เดี๋ยวนะ
อยากก็อยู่ข้างนอก
เอ
มาด้วยเมื่อกี้
อ เพื่อเป็นอย่างดอก อ่ะ จะกินข้าวจี่บ่ กินข้าวจี่บ่ ถ่ายจักหน่อยก่อนเด้อ ให้แม่จี่ข้าวจี่กัน กินข้าวกันฮ้อนๆ อากาศเย็นๆหนาวๆเนาะกินข้าวจี่กับเขากันอยู่
แม่ พี่บีใจไม่ดี
มื้อนี้หนาวเด้อมื้อนี้19องศาเด้อมื้อนี้19องศา
เหรอ29องศา
เอา เดี๋ยวกินข้าวจี่เด้อข้าวจี่ฮ้อนๆทาไข่ฮ้อนๆพุ่นน่ะแม่กำลังจี่ ข้าวจี่ทาไข่ จี่ฮ้อนๆบ่ทันทาไข่ติ
บ่แล้ว ให้มันเหลืองก่อนค่อยทา
ไฟกำลังพอดีเลย ฮ้อนๆทาไข่ลงไปเหลืองอุ้ยๆเนาะ กินยำ หนาวๆนี่ไข่แน่อยู่เด้ ทาไข่ลงไปเอาถ่าจักหน่อยก่อน เหลืองแล้วเหลืองแล้วทาไข่แล้วทาไข่
ถ้าเธอทำให้มันเหลืองแล้ว เธอจะกิน ข้าวจี่แข็ง เธอต้องเอาแค่พอไอ้นี่ก็พอ
บ่ให้มันแห้ง
ไม่เหลืองเลย เอาแค่มันอุ่นๆก็พอ
พอมันสุกนี่เนาะ
เออพอมันอุ่นๆน่ะ
มันจังนุ่ม
ถ้าเธอทำแบบนี้ข้าวจี่มันจะแข็ง
เหรอแสดงว่าต้องปั้นอีกสองปั้น
เธอก็ไปกินของดีดูสิไม่งั้นใครก็จะติดใจข้าวจี่บีหรอ
อ้าวแซ่บบ่บัดนี้ เบิ่งทรงก็สิแซ่บอยู่ดอก
อ๋อ
ทาไข่ทาไข่ข้าวจี่จุ่มไข่ดอกเนี่ย
ไม่เอาไม่เล่นกินก่อนเดี๋ยวมันอ้วก
อ้าว
ไม่เอาไม่เล่น ไม่ได้สุดไปล้างแผลบ่เนี่ย
ไปตัว
ล้างทุกวัน
จนว่าฮอดมันเบิ่งหาดพุ่นน่ะ
เขาไปเบิ่งแผลเขาบ่ทันได้นัดมือตัดไหม
ไม่เอาไม่เล่นแก้ว มันจะอ้วก
โอ้
ก้อยละหมดหรือยัง
จี้บัด
กินให้หมดก่อนอย่าเล่น แต่ตาเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้
โอ้ข้าวงามอยู่ตัวละซิมทำไมยายข้าวจี่น่ะ ผู้ใดแซ่บมาซิมดู ได้ใส่เกลือบ่บางหั่น
ว่ามันสิแข็งเดี๋ยวนี้
มา
มันสิแข็งจักหน่อย
จำปลาแดกพริกแจ่วปลาแดกนี่ อ่ะ
เอาข้าวจี่ไหม
นั่นแล้วบ่จะ
นี่จังสิบ่แข็ง
กวาดบ้านเร็วๆ เห็นบ่กวาดไปตั้งปุ่นปุ่นปุ่นบันดอกบันไดปุ่นเด้อ ปุ่นไหมแก้วก้อย ปูน ทั้งชิงช้าปุ่นเด้อ พี่ทั้งสไลเดอร์พี่นะ ทั้งสไลเดอร์ปุ่นก็กวาดออกเร็วๆกวาดกวาดกวาด
ตรงนี้เหรอ
กวาดออกเลย กวาดให้มันสะอาดโอ้ยมันอากาศดีแท้ๆหมอก ลงเปียกเบิดมึงเนี่ย ฮะ
ถ้ากวาดเสร็จแล้ว
ยังบ่ทันเสร็จ กวาดให้มันสะอาดก่อน เร็ว เร็วอีหล่าเร็ว เดี๋ยวพาไปกินข้าวจี่ไป เดี๋ยวพาไปกินข้าวจี่จ้ะ กวาดนี่ อู้นี่ กวาดออกให้มันสะอาด เออ ใต้โต๊ะใต้เตียง เวลากวาดออก เออนะ กวาดออก โอ้ย พ่อเจ็บขาเลย บ่ได้เฮ็ดหยังซ่อย
แต่มึงซื้อมาอ่ะ จ่อยอ่ะ
ไป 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 กวาดออก เออ
แม่ พาแล้วพี่ใส่
เดี๋ยวพ่อจะได้ไปล้างแผลอยู่โรงพยาบาลนี่เด้อมื้อนี้ วันนี้วันอาทิตย์จะได้ไปล้างแผล
วันอาทิตย์
เออ เอา กวาดเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ สะอาดนั่น นี่บอกคนทำความสะอาด เร็วๆ ไป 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 ทำความสะอาดแล้วไปอาบน้ำไปเร็ว ทำความสะอาด เออ อาบน้ำให้มัน เดี๋ยวพาอาบน้ำไปเร็ว ไป กวาดให้มันสะอาดก่อน กวาดบ้านก่อน กินข้าวจี่แล้วก็เดี๋ยวไปอาบน้ำกันเนาะ
แล้วก็ไปซื้อไอติม
พุ่นน่ะ สิกินแต่ไอติมมันหนาว
จะพูดตรงนี้
มันหนาวตัว
หนูจะไปตรง
ไหนยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานๆ แม่ ยิ้มสวยๆ ก่อน
<laughs>
ใส่ๆ ยิ้มหวานทางนี้เบิ่ง เออ ทางนี้ยิ้มหวาน ตัวนี้ก้อยมันแก้วยิ้มหวาน เอาก้อย แก้วยิ้มหวาน ก้อยยิ้มหวาน
ก้อยยิ้มหวานมันผีบ้าเลย